อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตอนค่ำๆกับยามเช้าๆเฮ็ดคลิปได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าสวยมาก โอ้โทรศัพท์ฮ้อนแต่นี่ก็ฮ้อนวืดๆอยู่พี่น้อง อากาศร้อนมาก ได้เอาผ้าห่อผุนเด้อพี่น้องโทรศัพท์
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ คนระหานทราย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงงวดที่ผ่านมาของเราให้บนไปออกล่าง
โอ้
ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้ คนละหารทรายเนาะ
ครับ
ถือว่าแม่นถึงถึงแม่นว่าเฮาให้บน แต่ว่าตัวเลขก็บ่หลายตัว
แต่มันเป็น ครับ
เฮาเล่นบนล่างโดยโดยที่บ่ได้กลับตัวเนาะ
ครับ
เลขของคนละหารทรายนี่บ่ได้กลับตัวเด้แต่ว่า สูตรเป็นบนบ่คนละหารทราย
ครับสูตรบนแต่มันเป็นลงล่าง
เออของแม่ครัวก็คือกันงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ของแม่ครัวก็มาบน แต่ว่าไปลงลางยังดีนะที่แม่ครัวคูณลางไว้ยังวะ
โอ้ผมก็ยังงงอยู่คือกันของแม่ครัวไง ของแม่ครัวมีสี่กับห้าออก
ฮะ เออหากับซีเนาะ
ผมสงสัยอยู่ผมนั่งคิดอยู่มันต้องเกาะกันไปแท้ไปจริงๆเลย
เออ
ครับเกาะเกาะกัน มันผมว่ามันต้องเกาะกันมาบนน่ะแปดหน้านี่แหละผมว่า
อืม
แต่มันไปไปล่าง
เออแม่ครัวกระจับใส่แปดหานี่ล่ะแปดหาเก้าหาเมื่อกี้นี่
โอ้
แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามาลงลางก็ยังดีแต่ว่าพูดถึงว่าเฮาเฮา เฮาของเฮาเป็นสูตรบนเนาะ
ครับ
อ่ะรอบนี้ก็สิเป็นสูตรบนคือเก่าแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าคือสิบ่ลงลางอีกเนาะเพราะว่า
<laughs>
ห่วยของแม่ครัวจับใส่บนโอ้ยว่ามันคักเติบอยู่นั่นแหล้ว อ่ะบ่เป็นหยังก็ถือว่าแม่นมากตัวเลขก็เข้าตรงๆเฮาคูณล่างไว้นำก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าคันคันหลายๆคนนี่โอ้ยบ่น่าเสียนะว่าบางคนก็สิว่าหานี่บ่มีบุญต้องมาลางเขาเจ้าก็ได้นำเฮาคือเก่าจังซี่นะ
ครับ แต่บางคนเขาเล่นเป็นเขาจะเอาในวงกลมนะเขาจะเอาไปเน้นบนล่าง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าบางคนน่ะเลขเขาเจ้าว่าแปดมาลางหามาลางคือคือจัง เอฟ ซี แม่ครัวนี่ล่ะเขาเจ้าสิว่า เขาเจ้ายิ่งใส่เลยว่าของแม่ครัวนี่บ่น่าจะขึ้นบนหาเขาเจ้าว่า
อ๋อ
เขาเจ้าโอ้เขาเจ้าเจาะเลขได้เก่งอยู่ดิของเฮาสายบนเขาเจ้ายังเจาะลงลางได้
ครับ อ๋อ
แม่นอ่ะ
ครับ
แบบสิบบนเหมือนเดิมแม่นบ่
ครับ
อ่า
เอาสิบสิบบนนะครับ
ค่ะ
สิบบน สามสี่เจ็ดแปด
สามสี่ เจ็ด แปด
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด
เอารอบนี้มีสี่ตัวแม่นบ่
ครับหลายอยู่แต่ว่าผมจะคัดให้สามคู่
อ๋อบ่บ่อันหลักสิบนะ หลักหลักสิบสามสี่เจ็ดแปดเนาะ
ครับ ครับ
หน่วยบน
ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด
หน่วยบน ศูนย์ หนึ่ง ห้า ตัวไหนเกาะ
หกเจ็ดแปดครับ
หก
เจ็ด
เอาหกคือบ่เอา เจ็ดแปดเอารอบนี้หลักหน่วยหลายเนาะ
หลายแต่ว่าผมจะจับคู่ให้สิบสองคู่แล้วก็นี่ผมจะคัดให้สามชุด
อ่า ทีนี้มีเลขติดบนบ่
ครับ มีติดบนศูนย์สามหกเจ็ดครับ
ติดบน ตัวไหนเกาะ
ศูนย์สามหกเจ็ดครับ
ศูนย์ สาม หก เจ็ด
มีมีแต้มด้วยเด้ ทำแต้มไว้อยู่ครับ
แต้มนี้แต้มบน
แต้มสองตัว
แต้ม
แต้มบน
แต้มบนแม่นบ่
ครับ
แต้มบน
ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ด
ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดเอา
ทีนี้ก็ จับคู่สิบสองชุดครับ
ค่ะ
สามศูนย์สามหนึ่งสามเจ็ดสามแปด
สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดครับ
ตัวไหนนะแปดศูนย์
ครับ
แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดแปด
ครับทีนี้ก็วงวงกลม วงกลมที่สามศูนย์
วงกลมที่สามศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
ครับ
สูตรนี่นี่ สูตรนี่นี่เฮาเล่นตะบนบ่ต้องกลับโตแม่นบ่
ครับบ่ บ่ต้องกลับแต่ว่าให้ให้ให้เอาอยากให้เอาแต่อัน ที่สามศูนย์เจ็ดศูนย์กับสามเจ็ดนะเอาไปกลับแล้วก็กันกันล่างไว้แน่
อ๋อสามคู่นี่สำหรับคนทุนหน่อยเนาะ
ครับครับ เห็นครับ
สำหรับคนทุนหน่อยนี่คือสามศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็สามเจ็ดนี่ เอาไปเล่นเอาไปเล่นโตกลับ
ครับ ครับ
อ๋อกันล่างไว้น้ำเนาะ
ครับ
อ๋อระบันแต้มนี่สมมุติแต้มนี่
คันไปมากก็ให้เขาเอาไปตัดเอา ตัดเอาในสิบสองชุดนี่แหละครับมันสิเหลืออันบ่ บ่บ่ถึงสิบคู่ดอก
อืม แต้มศูนย์นี่ก็คือ
สามเจ็ด
เออสามเจ็ด
ครับ
แต้มหนึ่ง
เต็มหนึ่งก็คือ
สามแปด
ครับ
แต้มสามก็คือสามศูนย์
ศูนย์
แต้มห้า คือเจ็ดห้า
แต้มห้าก็คือ
เจ็ดแปด
แปด
หกเจ็ด แต้มหกแต้มหก
ครับ
แต้มหกนี่ก็คือแปดแปดเนาะ
ครับ
อ๋อ แต้มเจ็ดนี่คือเจ็ดศูนย์
ครับผม
อ่ะก็ว่าหลายตัวนี่ค่ะนะคันเฮามักแต้มใดคือก็คือเฮาเรียกเอาแม่นบ่
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
คันตัดแต้มคันตัดแต้มแล้วมันสิ สิเหลือบ่หลายจากสิบสองคู่มันก็ลดมาแน่จังซี่นะ คัน
อ๋อ
คันเฮาสิเล่นแบบตรงๆเขา คันคันว่านี่ก็เฮาก็ คันคันตัวใดที่มันได้แต้มให้เฮาก็ จักห้าสิบห้าสิบจังซี่คันอันใดบ่ได้แต้มบ่เฮาก็สิบบาทสิบบาทจังซี่นะ
อ๋อ งวดที่ผ่านมาบางหันเลขติดบนเข้าเจ็ดเนาะ
ครับเข้าเจ็ด
แต่ว่า หน่วยบนกับติดบนนี่จับคู่ที่แปดห้า พัน
ไปล้างซื้อ
ไปล่างเสย เอารอบนี้คนละหารไส้สิเป็นจังได
ครับ
แคปหน้าจอกันไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง ของเพิ่นสายบนเมื่อกี้นี่ลงล่างเด้อค่ะพี่น้องคนละหารไส้ เอารอบนี้เข้ามาลุ้นกันว่าคนละหารทรายนี้จะ มาบนหรือว่ามาล่าง เอาเลขหลักสิบบนเพิ่นมีสามสี่เจ็ดแปดหลักหน่วยบนมีศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดหกแปด อ่าเลขติดบน ศูนย์สามหกเจ็ด แต้มบนเอาแต้มบนเด้อพี่น้องเด้อ แต้มบนมีแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ด อ่ะผู้ใดมักแต้มใดกระจัดแต้มนั่นเนาะพี่น้องอ่ะขอบคุณขอบคุณค่ะคนระหารทราย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ค่ะค่ะพักผ่อนซะเด้อหายไวๆเด้อ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาพี่น้อง คนระหารทรายเพิ่นเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นกะเป็นคนว่าบ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะค่ะ เดินไม่ได้ อ่ะ ให้ตัวเลขเพิ่นเข้าในแม่เนาะพี่น้อง พอเฮาได้ซอยเหลือเพิ่นจักเล็กจักน้อยเนาะ ตัวเลขของคนระหารทรายเมื่อกี้เพิ่นก็ให้แปดหาบนมาออกลาง เอารอบนี้แคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้องสำหรับคนระหารทรายจะมาบนหรือว่ามาล่างแต่ของเพิ่นเป็นสูตรบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องสำหรับคนทุนน้อย คนทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อตัวที่วงกลมอ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ